จ้า
จะมาพี่น้องมา
หาเปิด
ป้อนข้าวลูกต่อ เอาเสร็จยังนะ ผ้าแพรเปื้อนสวัสดีพี่น้องมามาให้ มันเป็นยังไปล้างมืออีกไปล้างมือยังเสร็จแพ้ไปเสร็จมือของ
แม่ ดัก ไก่ ดัก
เออแม่สิเกะ เป็นยังก็มือน่ะ
อันนั้นเด้แหลมแหลมที่แต่ใจน่ะ
อยู่ใส่
เนื้อเจ้าน่ะปุ่นนั่นเด้
แน่
จิ้มนั่นน่ะ เขา เขาเจ๊จะด่าน้ำอ๋อเลย ด่าน้ำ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 เต่าหน้าเหเลยน้ำเต่าหน้าเต็มเลย จะเต็มตรงไหนหันดูเห็น
ว่าสิบ่ป้อนเลยอีน้อยผัดยา เทื่อที่สองมากินข้าวอีน้อย อืมกินอีนี้บ่อ้าว
โปตาตา
เพิ่นบ่ได้กินนมเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้กินนมเพิ่นก็เลย สัตว์เขาไปสิได้หลายได้ โทษแต่ว่านางอยากเลือกอาหารหน่อยหนึ่ง อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนางหมูนางหมูกินดีๆลูก เป็นหยังกินข้าวนะต้องนั่งโกยขึ้นตากลูก
อาจารย์นะเห็นว่าน้ำเลยจ้ะ ไป ไปไป
อืมอย่าเอาตีนสิน้องนั่นน้ำหมู
ปมลม
โอ้ย น้องน่ะก็ใส่ง่ายง่าย
อืม
นั่งทวีระวังอีปีเอา แม่ว่าสิปิ้งไว้ป้อนตอนเพลน เอาขึ้นไว้อยู่เทิงหมอหายซี่กระเดกระเดสักตายเขา
มึงจะเบิดเด้อ
มุ เป็นหยังเขากับกุ้งมันจังบ่พอดีกันนะบอก ของกินนะกัดคนละลายบักขาวแล้วกัดเธอละน้อย เลย น่ะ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  อย่า
อืมอืม ต้องต้อง อืม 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 อืม
โอ้ย ข้อไม้น่ะตีแม่ให้เอื้อย อย่าเฮ็ดหิบกินเอื้อยหิบกิน
แกคือมาเอง
เออแกะอยู่นี่เด้
ตัวละตัวเยอะใหญ่
แพงแพงเลยพี่น้องเอ้ยกุ้งค่ะ ให้แกได้
ตัวละตัว
อิหยังลูกก็บ่กินปลาทูแนวถือก็บ่กิน
ตัวละตัวตัวจะมาตัวนี้หน่อย
ไข่ก็บ่กิน แม่ก็บ่ฮู้สิไปหาหยังมาให้กินพี่น้องมีแต่ซื้อกับซื้อ แต่เก่าน่ะกินปลาทูน่ะไข่แน่ ซื้ออัน โลหนึ่งก็มีแต่สามสิบพันเท่านั้น ก็โลหนึ่งก็ได้กินบะเฮิง
อืม
ไข่ก็บ่กินแหล้วเอ้าเอ้า
ตั้งเก้า ก็ก็อาหารมื้อ
แม่ก็เจ็บมือคือกันเอ้าปั้นข้าวนี่เอ้า เพิ่นแล้วอีกหน่อย ไปแบบนี้ผัดลูกผัดกิน หัวเจ็บนะเฮ้ยมันสิบ่เจ็บได้อันพามือนะฮันดีฮันดีฮันดี
อ่ะ
อย่าเฮ็ดอย่าบอกน้อง อือ
บัก
กินข้าวซัวๆจักหน่อยแล้วก็นอน แม่ปีกมันแหมโพดมันละติด มันเจ็บอะไร
ว่าปงก็ให้หัว ก็หาห้าลูกกัน
แกหายเจ้าเห็นยังน้องได้สะ
อันก็อันกุ้งแห้ง
น้ำเจ้าก็มีอยู่
เยี่ยมเยี่ยม จ้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม
คือมันจ้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใจจะขาด สองคนนี่กะ ผู้น้อยนี่ก็จ้างไปสั่ง ชวนเสียจองแข่งจองขานั่งใส่กระนั่งตักนั่งใส่กระนั่งตักโอ้ยจะเป็นบ้า มันมัดอีนี่ได้
ทำว่า
แต่คงไม่ได้เขาสิใหญ่วิทย์
แม่
ดื้อน่ะก็ดื้อ ดื้อ
ห้าฟรีง่ายทักแต่ปลอมเป็น
น่ะดี อืม ดื้อน่ะก็ดื้อดื้อโพดื้อโพ นี่บ่แล้วพี่น้องเหลือแต่ซุมเฮาสามแม่ลูกนี่แหละพากันอยู่แล้วบัด กินข้าวเทื่อที่สอง มื้อเช้านี่หกโมงครึ่งขอดข้าวสุกป้อนแล้วตอนนี้แปดโมงแปดโมงครึ่งกินอีก น้อยนี่ก็ถ้าเบิ่งได้ธรรมดาอ่ะ
อืม
หมดแล้ว
ก็หา
โก มันหุ่นรถได้ให้ เอามาไม่นะ เจ็บเด้เฮ้ย คิดสตาร์นี่สิเฮ็ดอะไร มุมุมุมา บ่ต้องมา บ่ต้องไปหาหยังมาให้มันปะมือมันให้มันว่าง แต่พามือมันก็เจ็บพอแห้งแหละ
เอาเอาไป
นั่งลงกินข้าวนี่หมูอย่าพาน้องไปหันไปหนีเอา เอาเอา เอามาเฮ็ดหยัง
เนี่ย
เอาเอา
ต้มปลาให้
ไปเอามายังตั้งก็มันเปียกนะมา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 
ต้มกลางให้
นี่นี่ตัวนี้กิน เอาให้มันสมดุลกันบัดนี้เอา กุ้งเบิดปะเขากับเบิดเด้อ อืม เห็นอะไรพี่น้องของกินหน่อยๆเขาหลายๆ เน้นเขา อาหารการกิน นั่นดิเอามาจะใช้อีกแล้วไม่นะ ปลามานั่งปลามานั่ง อย่าสอกันหมด
ต้มกุ้งปลาเปลือก
อืมอืม นี่ ตอนนั้นตอนเช้านี่ก็กินหลายเติบแล้ว ตื่นมานี่ข้าวเท่าหนึ่งข้าวซุกนี่มัน หนึ่งข้าวซุกก็ต้องเฮ็ดกินป้อนนางโลดพี่น้อง ป้าให้ซัวร้ายก็ให้แอบแล้วก็บ่กินซ้ำ
อืม
ตอนเพลนี่ไข่ต้มต้มไข่ไว้หน่อยหนึ่งจะสิกินบ่กินแล้วตื่นนอนมาผม กลับกลับไปไปให้ได้ไก่นั่นแหละไก่แน่ ไล่ไปไล่มันลง ผมดูผู้ไก่กระดือ อ่ะวันนี้มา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  มาพี่ อืม นี่อีน้อยเบิดจากตูเลยนี่นะ อีน้อยเบิดสองสามตูเลยเอื้อยเด้
อย่า เบอ เบอตามโต
ยังซีนหมูยังบ่ได้ซื้อยังบ่ได้เฮ็ดให้กินพี่น้องซีนหมู
อืม อืม อืมอืมมากินต้มนี่เยอะ
ว่าอืม
ได้แล้ ว อืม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 
บ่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 ถือไว้ น่าน่า
นะ
อือฮึ
ฮะ อ่ะ ว่าปุ๊บ กับ ลาม ลาม อืมอืมอืม ต้นเสา
นี่คายแล้วมันคายแล้วมันคายแล้ว
ต้นเสาใหม่
ไปก่อนพี่น้องมันอิ่มแล้วคายแล้วพอๆกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ต้นเสาไหน